สุพรรณบุรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ติดตามสถานการณ์น้ำจังหวัดสุพรรณบุรี ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโพพยา ตำบลโพพยา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ลงพื้นที่ติดตามการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำจังหวัดสุพรรณบุรี ในช่วงฤดูฝน มีนายสรชัด สุจิตต์ สส.สุพรรณบุรี พรรคชาติไทยพัฒนา นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายยศดนัย น้อยแก้ว ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุพรรณบุรี พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะให้การต้อนรับ และร่วมกันหารือแนวทางแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ เพื่อป้องกันสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน เนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ นายวราวุธ ศิลปอาชาได้กล่าวว่า ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับเรื่องร้องเรียนด้วยความเป็นห่วงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ ซึ่งมาจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด จากราษฎรในพื้นที่ ซึ่งได้ขอความร่วมมือจากท่านผู้ว่ารองผู้ว่า ชลประทานจังหวัด เกษตรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการมาดูว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี และพื้นที่ภาคกลางจะเป็นอย่างไร เพราะตอนนี้มวลน้ำที่สุโขทัยสุดท้ายต้องลงมาที่ต่ำอย่างน้อย ยังเบาใจได้ระดับหนึ่ง ด้วยปริมาณทางตอนเหนือ ขณะนี้ทำให้อัตราการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าคิว ซึ่งเจ้าพระยามีความจุประมาณ สามพันห้าร้อย คิว จะเริ่มวิกฤตเมื่อเกิน สองพัน ขึ้นไปแล้ว แต่วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน ต้นๆ เท่ากับว่าปริมาณน้ำยังอยู่ในสถานการณ์ปกติ ก่อนที่จะเลยจากเขื่อนเจ้าพระยาจะมีแยกออกไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกก็จะมาทางลุ่มแม่น้ำท่าจีน ทิศตะวันออกก็จะเป็นลุ่มน้ำป่าสัก ดังนั้นด้วยปริมาณที่มีอยู่ในวันนี้ค่อนข้างที่จะเบาใจได้ว่าการที่จะระบายน้ำลงมาทั้งสองลุ่มน้ำอาจจะยังไม่มีความจำเป็น ยังใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทางระบายสายหลักได้อยู่ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสุพรรณบุรีต้องขอบคุณท่านผู้ว่าในการเฝ้าระวัง เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์น้ำล้นตลิ่งบ้าง หรือว่า พี่น้องอาจจะได้รับความเดือดร้อนกับปริมาณน้ำที่ลงมา แต่ว่าดูแค่ปีนี้คงไม่ได้ ต้องดูถึงปีหน้าและปีถัดไป ที่พี่น้องประชาชนหลายท่านคงจะคุ้นเคยกับคำว่าแอลนีโญ และปีนี้แล้งระดับหนึ่ง ปีหน้าจะมีความแล้งมากกว่านี้ ในปี หกสิบแปด ก็ต้องมาตามกันดูว่าสถานการณ์ภัยจะเป็นอย่างไร ที่น่าเป็นห่วงก็คือหลังพ้นจากสถานการณ์แอลนีโญไปแล้วจะเป็นสถานการณ์ลานีญา ซึ่งจะเป็นสถานการณ์น้ำมาก เวลานี้มาจะผันไปฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตก หรือจะหน่วงน้ำอย่างไร เพื่อให้เวลาของน้ำได้ระบายลงเจ้าพระยา เพราะต้องคำนึงถึงช่วงเวลาน้ำทะเลหนุนสูงด้วย ดังนั้นการวางแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งแล้งทั้งท่วมในขณะนี้คงจะมองกันปีต่อปีไม่ได้อีกต่อไป ต้องมองกันในระยะยาวว่าพอเอลนีโญ ลานีญา สลับกันไปแล้ว การระบายการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน วิถีการทำการเกษตรของพี่น้องประชาชน จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไป ดังนั้นวันนี้จึงมาตรวจราชการ มาดูความคืบหน้าในการเตรียมตัวที่จะบริหารจัดการน้ำที่มีความเป็นไปได้ที่จะลงมาในจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ยังสถานการณ์ปกติ แต่ปริมาณน้ำมีการยกตัวสูงขึ้น แต่ยังไม่อยู่ในสภาวะวิกฤตหรือน่าเป็นห่วง แต่ก็ประมาทไม่ได้ ต้องคอยมองมิเตอร์ประมาณน้ำตั้งแต่ปิงวังยมน่านทั้งสี่เส้น และต้องดูจะมีพายุลูกใหม่ก่อตัวเข้ามาหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องมาประเมินอีกทีว่าปริมาณน้ำแต่ละที่จะมารวมกันที่เจ้าพระยาที่นครสวรรค์จะมีปริมาณเท่าไหร่ เราจะกระจายอย่างไร แต่วันนี้ก็คงดูสถานการณ์ไปก่อน สำหรับพื้นที่ทางการเกษตรวันนี้นับว่าโชคดีที่มีพายุเข้ามามีน้ำเข้ามา แต่ปีหน้าเรายังไม่รู้ว่าน้ำต้นทุนจะเหลือแค่ไหน ปีนี้เราได้ใช้น้ำต้นทุนไปมากพอสมควร ปีหน้าต้องมาดูสถานการณ์อีกทีว่าฝนตกเท่าไหร่ ขาดน้ำเท่าไหร่ และปริมาณน้ำในเขื่อนเท่าไหร่ ปีนี้ก็เห็นแล้วว่าถ้าเปรียบกันปีต่อปีปริมาณน้ำในเขื่อนหลักของประเทศไทยทุกเขื่อนน้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ปีหน้าก็จะน้อยกว่านี้อีก
ผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องเรียนด้วยความเป็นห่วงจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่นะครับซึ่งก็มาจากพี่น้องประชาชนมาจากสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ขอความร่วมมือนะครับมีทั้งท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับทางท่านชลประทานจังหวัดนะครับมาถึงท่านเกษตรจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการมาดูว่าสถานการณ์น้ำในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้มวลน้ำที่อยู่ที่สุโขทัยนั้นเนี่ยแน่นอนท้ายที่สุดมันจะต้องไหลลงต่ำลงมานะครับอย่างน้อยเป็นเรื่องที่ยังเบาใจได้ด้านระดับหนึ่งว่าด้วยปริมาณน้ำทางตอนเหนือในขณะนี้เนี่ยทำให้อัตราการระบายที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคิวเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ฉะนั้นเนี่ยเจ้าพระยามีความจุอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับจะเริ่มวิกฤตเนี่ยเมื่อเกิน สองพัน ขึ้นไปแล้วดังนั้นวันนี้อยู่ที่พันต้นๆเท่ากับว่าปริมาณน้ำยังอยู่ในสถานการณ์ปกติ ก่อนที่จะเลยจากเขื่อนเจ้าพระยาพวกเราทราบกันดีว่ามันจะมีแยกออกไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศตะวันตกก็จะมาทางลุ่มแม่น้ำท่าจีนทิศตะวันออกก็จะเป็นลุ่มน้ำป่าสักนะครับดังนั้นด้วยปริมาณน้ำที่มีอยู่ในวันนี้ก็ค่อนข้างจะเบาใจได้ว่าการที่จะระบายลงมาทั้งสองลุ่มน้ำนั้นอาจจะยังไม่มีความจำเป็นนะครับยังใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทางระบายสายหลักได้อยู่แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ได้ขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับในการเฝ้าระวังเพราะว่าอาจจะมีการน้ำล้นตลิ่งบ้างนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจากปริมาณน้ำที่ลงมาแต่ว่าดูแค่ปีนี้เนี่ยคงจะไม่ได้ต้องดูไปถึงปีหน้าและปีถัดๆไปช่วงนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านคงจะเริ่มคุ้นเคยกับคำว่าเอลนีโญแล้วนะครับปีนี้แล้งในระดับหนึ่งปีหน้าจะมีความแล้งมากกว่านี้ปีถัดไปคือปีหกแปดนะครับก็คงต้องมาตามดูกันว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะเป็นอย่างไรแต่ที่น่าเป็นห่วงครับคือพอพ้นจากสถานการณ์เอลนีโญไปแล้วจะเป็นสถานการณ์ลานีญาซึ่งจะเป็นสถานการณ์น้ำมากน้ำมากเวลามาทีหนึ่งนั้นการบริหารจัดการจะผันตะวันออกจะผันตะวันตกหรือจะหน่วงน้ำอย่างไรเพื่อให้เวลาของน้ำนั้นเนี่ยได้ระบายลงในเจ้าพระยาเพราะว่าต้องคำนึงถึงช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นการวางแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งแล้งทั้งท่วมในขณะนี้เนี่ยคงจะมองกันปีต่อปีไม่ได้อีกต่อไป พอเอลนีโญลานีญาสลับกันไปแล้วนั้นเนี่ยการระบายน้ำการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมถึงวิถีการทำการเกษตรของพี่น้องประชาชนนั้นจะต้องมีการปรับตัวนั้นวันนี้ก็เป็นที่มาครับมาตรวจราชการแล้วก็มาดูความคืบหน้าในการเตรียมตัวที่จะบริหารจัดการน้ำที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะลงมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ภัทรพล พรหมภักดิ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน